สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม วันนี้ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆครับผมที่มาดึกครับ พอดีพ่อที่เคลียร์งานครับผมไม่เสร็จครับผม มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆกินรอบดึกก่อนเร็วๆเดี๋ยวก็นอนแล้ว ถ่ายคลิปเสร็จแล้วนอนนะกินเสร็จอะนั่งลง <laughs> แลบลิ้นรอแลบลิ้นรออ่ะง่ำโอ้โหไม่ต้องเคี้ยวเลยนะอ้วนอือหืออีอ้วนเนี่ยกินเสร็จแล้วนอนเลยนะครับผมจะได้อ้วนอ้วน <laughs> อ้วนจนจะไม่ไหวแล้วครับอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาบน้ำนะครับโอเคนั่งดีๆครับนั่งดีๆอืมพับเพียบเนี่ยไหนเพื่อนดูหน้าชัดๆดิ <laughs> อ่ะถ้ากินเสร็จแล้วก็นอนรอนะเดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำครับแล้วเราจะได้นอนดูซีรีส์กันครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเก็บเองพ่อเก็บเองมาอ้ำโอ้ยอ่ะนั่งดีๆเคี้ยวมันก็ได้อ้วนเคี้ยวหน่อยไม่ใช่ว่ากลืนอย่างเดียวลิ้นนี่พันเชียพันมือพ่อเชียลิ้นเนี่ยดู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 อ่ะอ่ะโอ้ยน้ำลายเอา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 โอเคหมดแล้วครับนอนรอไปไม่ต้องไปหาเรื่องเขาวนเวียนวนเวียนจะหาตีตีครับจะไปหาเรื่องเขาทำไมล่ะนอนไป <laughs> ไอ้พ่นน้ำลายนี่ก็เกินเกินจริงๆเลยอ้วน <laughs> ดูครับ มัน มันหายคันไหมนะ โอ้ยน้ำลายไปติดโซฟา โอเคครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันครับผม อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ทีด้วยนะครับผม ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ